ครับผมรัตนนิติสิรินะครับก็เป็นวิทยากรด้านความปลอดภัยเนาะซึ่งมีปัญหาทางสายตานะครับก็ได้มาทำการ ตรวจวัดสายตาที่หมอแว่นสายห้าเนี่ยครับ พูดถึงในเรื่องของการบริการการตรวจวัดเนี่ย เท่าที่เคยมีเนี่ย ที่เคยมีประสบการณ์ที่เคยไปตัดที่อื่นอะไรต่างซึ่ง เนาะที่เนี่ย ให้ทั้งการบริการและการตรวจวัดได้เป็นอย่างดีนะเป็นแบบละเอียดเลยนะครับแล้วก็ซึ่งมันก็เป็นผลดีกับกับตัวผมเองด้วยอะไรต่างซึ่งการวัดสายตาอะไรต่างเนี่ยถือว่าดีนะครับแล้วก็มาใช้บริการไม่ว่าจะเป็นหลังการขายก็ดีอะไรก็ดีนี่ก็ ทางหมอแว่นนี่ก็ให้บริการเป็นอย่างดีนะครับเป็นอย่างดีถือว่าเป็นอย่างดีอันนี้อันนี้พูดจากใจจริงนะครับเพราะว่าประสบการณ์ที่ไปกับที่อื่นเนี่ยประมาณสองสามแห่งเนี่ยไม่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 เหมือนที่นี่ครับ แม้แต่แต่ในเรื่องของการตรวจวัดหรือว่าการบริการต่างๆแล้วก็มีของ แถมให้ด้วยเนาะที่ล้างตานะที่ล้างตาแล้วก็ถึงแม้เราจะได้ที่ล้างตาก็ตามเนาะเราก็ต้องมาตรวจวัดที่หมอแว่นเป็นประจำเพื่อนะเพื่อที่จะ ทางหมอแว่นเนี่ยเขาจะดูว่าอุปกรณ์แว่นอะไรเรามีชำรุดอะไรหรือเปล่าอะไรหรือเปล่าซึ่งตรงนี้ก็อยากขอแนะนำ เนาะ ที่มาหมอแว่นได้นะครับสายห้าเนี่ยครับให้การบริการทั้ง การตรวจวัดเนี่ยดีเยี่ยมเลยนะครับถือว่าถือว่าดีเยี่ยมผมขอ เอาเกียรติผมไปรับประกันเลยนะครับเพราะว่าไม่มีไม่ไม่เหมือนที่อื่นนะครับรับรองได้ลองมาพิสูจน์ได้นะครับลองมาตรวจวัดฟรีอยู่แล้วนะฮะทางหมอแว่นนี่เขาตรวจวัดจะตัดหรือไม่ตัดไปอีกเรื่องหนึ่งนะครับก็ขอเรียนเชิญทุกท่านเลยครับก็ขอ ขอบคุณทุกท่านนะครับนะฮะ ลองมาทำดูลองมาดูครับลองมาตรวจวัดดูนะเราจะได้คำตอบครับครับขอบคุณมากครับสวัสดี